สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับบ่าวหลองเช่นเคยนะครับในแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเมื่อประจำวันที่3นะครับเดือน6 2565นะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตร2เม็ดมัดรวม4นอยนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆ FC นะครับสายวิ่งรูดนะครับตัวเจาะก็มานะครับ สายวิ่งรูดนี้เด้งทั้ง4นอยเลยนะครับมีรอบเฉพาะกิจนี่เด้งบนเด้งล่างเลยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมให้เด่น7นะครับพี่ๆเด่น7วิ่งรูดที่7ไปนะวิ่งรูดที่6ไปนะครับเน้นรอบพิเศษลองรอบ VIP นะครับเน้นรอบพิเศษลองรอบ VIP นะครับรอบเฉพาะกิจนะครับเรามาดูกันก่อนเนาะ8 3 7กับ4 6นะครับผมก็มาเข้า7337นะครับในตัวกลับนะครับ7มาแล้วนะครับผม ส่วนเลขล่างนะครับ46 46ไม่มีนะครับพี่ๆถ้าใครเอา6ไปวิ่งรูดก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนอยแรกนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับ923กับ86เสียดายนะครับพี่ๆ เสียดาย86ผมไม่ได้จับให้เนาะนะครับ มาแค่ตัววิ่งรูดนะครับในรอบ พิเศษนะครับจับคู่86ผมไม่ได้จับนะครับผม สำหรับนะครับสำหรับในรอบปกตินะครับ768กับ63นะครับ768 68 68ตัวเดิมอีกแล้วนะครับอันนี้86อันนี้68ไม่มีนะครับเนาะส่วน63ก็มาเข้าตรงๆนะครับพี่ๆในเลขล่างนะครับแต่ว่าถ้าใครเอา6ไปวิ่งรูดนะครับแตกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ส่วน รอบ VIP นะครับ772กับ62นะครับ62ก็มาเน้นๆนะครับในโค้งสุดท้ายเลยนะครับ62นะครับพี่ๆนะครับในรอบ VIP ที่ผมเน้นให้นะครับก็ขอแสดงความดีใจ กับพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผม สำหรับแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็มีคำเตือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆแอดก็เริ่มจะง่วงแล้วนะครับพี่ๆออกกะมาผมก็ยังไม่ได้นอนเลยนะครับก็รีบวิเคราะห์ทำแนวทางให้พี่ๆ FC นะครับเนาะพูดผิดพูดถูกนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับพี่ๆ ตัวเด่นผมให้ไปที่ 3 แล้วก็ 4 นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมให้ไปที่เลข 4 นะครับเด่น 3 เด่น 4 วิ่งรูดที่ 4 นะครับผม ส่วนนะครับเด่น 3 นะครับเด่น 3 ก็จะมี 3 4 3 5 3 7 แล้วก็ 38 นะครับส่วนเด่น 4 วิ่งรูดที่ 4 นะครับก็จะมี 42 45 47 แล้วก็ 49 นะครับผม ส่วนในโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายผมจะเน้นไปในรอบนะครับพิเศษ นะครับรอบพิเศษรอง VIP เช่นเคยนะครับเน้นรอบพิเศษรองรอบ VIP นะครับ สำหรับนะครับที่ผมจะเน้นให้ ผมให้ไปที่นะครับ ให้ไปที่ 37 35 42 แล้วก็ 49 นะครับผม ส่วนเลข 3 ตัวนะครับพี่ๆหลักร้อย 3 ตัวผมให้ไปที่ เลข 8 นะครับผมก็จะเป็น 8 3 7 8 4 5 นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับในหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับชื่นชอบแนวทางตัวที่เน้นให้นะครับค่อยตามนะครับไม่ชอบสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับวันนี้ผมก็ขอให้นะครับแนวทางที่ผมให้ไปมาในตัวเน้นขอให้แตก3ตัวนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ